สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ที่อำเภอเขาวงกต จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หรือเราเรียกว่าอยู่ อยู่วัด หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มา กราบไหว้บูชาวันนี้ รู้สึกปลื้มดีใจมากๆเลยค่ะ ก็จะพามาชมบริเวณรอบวัดนะคะ นี่จะเป็นตรงศาลานะคะ อ่า ญาติพี่น้องมารวมตัวกันก็จะมาอยู่ที่นี่กันนะคะ ใหญ่โตโอ่ถางมากเลยนะคะ เป็นบุญบารมีที่ได้เห็นนะคะ มีบางจุดที่ยังสร้างยังไม่เสร็จก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ จะประมาณนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าสวยงดงามมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นศาลาน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูองค์ปู่พญานาคกันนะคะ อืม สวยงดงามมากเลยนะคะ ทั้งสององค์เลย
เห็นไหมห้องน้ำเหมือนใช่ปะนะห้องน้ำ
ใครแวะไปผ่านมาสามารถมาไหว้กราบบูชาได้นะคะ ท่านองค์งดงามมากๆเลยจ้า ก็ ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ก็ยังมีคนเข้ามากราบไหว้บูชานะคะ เยอะเหมือนกันค่ะ คนก็เข้ามา ไหว้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ประตูก็เนี่ยยังไม่เสร็จนะคะ แต่บอกเลยสวยงามมากๆค่ะ นี่คือบริเวณรอบวัดนะคะ ใครผ่านมาจะได้ค่ะ